ต่อไปนะครับจะเป็นการย่อลงมานะครับ โอเคเราเอ่อนี่นะครับคือลูกบาสนะครับที่เราจะใช้ในการยิงจุดโทษนะครับ ทุกคนเอ่อนักเรียนเห็นแนวของลูกใช่ไหมครับ นี่คือแนวของลูกบาสนะครับ โดยเราจะจับให้ลูกบาสอยู่ในลักษณะของแนวนี้ แนวนอนนะครับ มือข้างที่เราถนัดนะครับ จะจับไว้บริเวณกลางลูก ส่วนมือข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ จะใช้ในการประคองลูกคืออยู่ด้านข้างนะครับจะการจับลูกจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า การจับลูกเมื่อเราจับลูกได้แล้ว เราจะอยู่ในท่าเตรียม ย่อ ลูกบาสนะครับ ในตอนที่เราย่อนะครับ ก่อนที่เราจะยิงนะครับ ลูกบาสจะอยู่บริเวณอ่าตรงกลางหน้าอกของเรานะครับ เพื่อที่จะเป็นการส่งแรงให้ลูกไปยังห่วงนะครับ โดยเราจะส่งแรงจากขาลำตัวและก็แขนนะครับ โอเคท่านะครับจะอยู่ในลักษณะท่าเตรียม จับลูก ย่อ ยืด แล้วก็ยิง อ่า ดูอีกครั้งนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ เตรียม จับลูก ย่อ ยืด ยิง อ่า โอเคครับท่าของเราก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนคิวที่อาจารย์จะใช้ในการออกคำสั่งนะครับ กับพวกเรานะครับก็คือคำที่หนึ่งนะครับคือเตรียมคำที่สองนะครับ ย่อคำที่สามนะครับ ยืด ส่วนคำที่สี่ยิง ทั้งหมดนะครับจะมีสี่คำนะครับ คือคำว่า เตรียม ย่อ ยืด ยิง นี่คือสี่คำนะครับในการใช้ในการยิงจุดโทษนะครับ ของกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองครับ